สวัสดีครับ ก็จะพามาดูตัวปาเก้ไม้สักครับ4 นิ้วยาว 60 เซนนะครับ ตัวหนึ่งที่ขาดตลาดไปนานนะครับ แล้วก็เพิ่งผลิตมารอบนี้ผลิตมาได้มาแค่ 80 ตารางเมตรนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ ถ้าท่านสนใจก็รีบสั่งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดนะครับปาเก้ไม้สักนะครับ4 นิ้วยาว 60 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเนี่ยมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ เพราะว่าเป็นขนาดที่ลูกค้าบอกว่า ปูและกำลังสวย ราคาไม่แรงนะครับ ตารางเมตรละ1,200 บาทนะครับ ไม้เนี่ยสักสวยงามเลยนะครับ เนี่ยไม่มีตาไม่มีกระพี้คัดเกรดมาอย่างสวยครับก็คือสามารถเอาไปพร้อมปูพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ให้ดูตัวนี้ดูรางลิ้นนะครับ สวยผลิตด้วยเครื่องจักรมาตรฐานอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าชอบมากนะไซส์นี้ ไม่แพงค่าปูก็ไม่แรงปูง่ายใช้งานง่ายครับสะดวกสบายนะครับผม ทำมาน้อยครับ ถ้าสนใจรีบสั่งนะครับ สั่งซื้อสั่งจองกันได้ครับ4 นิ้วยาว 60 เซนหรือว่าจะเป็น 4 นิ้วยาว 45 เซนนะครับ ราคาส่งจากโรงงานโดยตรง จะไปปูลายก้างปลาจะไปปูลายก่ออิฐลายสลับได้หมดนะครับอันนี้มาตรฐานยอดนิยมนะครับเอาสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับปาเก้นะครับ4 นิ้วยาว 60 เซนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์นะครับ ไลน์แอดนะครับ @stwwood นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นข้อมูลไปข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าสั่งซื้อก็รีบจองรีบสั่งซื้อสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ของมาแล้วนะครับปาเก้ไม้สักนะครับ ขนาดยอดนิยมนะครับ4 นิ้วยาว 60 เซนนะครับตรงนี้ของมาน้อยนะครับ ถ้าท่านสนใจก็สามารถรีบสั่งซื้อสั่งจองกันมาได้เลยนะครับผมอันนี้ผลิตมาตอนนี้น่าจะมีสต็อกแค่ 70-80 มาเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม้นะครับคัดเกรดสวยเหมือนเดิม AA นะครับผมแล้วก็ตาน้อยไม่มีกระพี้เหมือนเดิมอบแห้งเรียบร้อยแล้ว เข้าไปนี่ก็คือไปปูขัดทำสีได้เลยนะครับ พร้อมส่งครับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาดูสินค้าสอบถามนะครับ หรือว่าสั่งจองสั่งซื้อกันไปได้นะครับสีนี้60 เซนนี่ มาเท่าไหร่ก็หมดนะ ถ้าสั่งต้องรีบนิดนึงนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984414224 นะครับ หรือว่าทางไลน์นะครับ ไลน์แอดนะครับ @stwwood นะครับ ผมคุณยุทธยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ